สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊มอัตโนมัตินะครับ ปั๊มใช้ในบ้านนะครับ ส่งสูง สอง ชั้นได้สบายๆนะครับ ยี่ห้อลูก้ารุ่น แอล ซี สามหกห้า เอ แอล ใบพัดเป็นทองเหลืองแท้แน่นอนนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ครบชุดนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมฐานและน็อตยึดมาทั้งหมดนะครับ มีข้อต่อมาให้เรียบร้อยแล้วมีฟุตวาล์วแถมมาด้วยนะครับ กำลังไฟรุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับผม ปริมาณน้ำ สามสิบสี่ ลิตรต่อนาทีนะครับ หลังจากเราต่อเรียบร้อยเรามาดูความแรงกันครับ ลองเปิดน้ำกันนะครับ ความแรงเหลือล้นครับรุ่นนี้ ลูก้า แอล ซี สามหกห้า เอ แอล นะครับ สองก๊อกแรงสบายๆนะครับ รุ่นนี้ สามสี่ ก๊อกได้สบายนะครับ ส่งสูงปริมาณได้ประมาณ สอง ชั้นนะครับ เสียงเงียบครับรุ่นนี้ หลังจากเราปิดน้ำนะครับ ปั๊มตัดอัตโนมัตินะครับ ลูก้าครับ อัตโนมัติ